ลำพูนั้นเป็นเมียของขุนแผน ลูกสาวก็คือลำพึง รับบทบาทการแสดงโดยนางเอก บานเย็นเชษชะเอมครับดารานำฝ่ายหญิงก็จินดาสิงห์สวาย หาความพิเศษสำราญครับจากในท้องเรื่อง ที่จะมอบความสุขความบันเทิง ให้กับพี่น้องได้พบได้ชมกันนะครับจากทีมงานสิงห์สวาย ซากรักวิญญาณแม่
ไม่เคยลงผิด ชีวิตลำพู ทุกวัน แม่อยู่ กับเจ้า เหมือนไฟสุมสวง ห่วงลูกสาวกลัวโลกจะเศร้า มองสี จะมีรักไหน รักใดวะแน่ จะเหมือนรักของแม่ ไม่มี
ในระหว่างนั้น
ช่วยด้วยลำพู แม่ ช่วยด้วยแผนลูกสาวก็คือลำพึง อะไรกันเนี่ย
เกิดการตบตีกันมาประชันหน้ากันระหว่าง พุ่มพวงกับลำพู
อะไรกันเนี่ยฮะ อะไร เอะอะกันมาดังไป3 บ้าน8 บ้านนี่เป็นเรื่องอะไรกัน
อยากรู้เรื่องโอ๊ย อยากรู้เรื่องมาก ถ้าอยากรู้เรื่อง ถามลูกสาวตัวดีเธอสิ
เรื่องมันเป็นไปยังไงเป็นยังไงไหนเล่าให้แม่ฟังสิลำพึง
แม่จ๋า เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นลำพึงเองก็มีส่วนผิด แต่ว่าต้นเหตุไม่ได้เกิดมาจากลำพึงนะแม่ ต้นเหตุเกิดมาจากพี่เพิงจ้ะ
เจ้าเพิงทำไม
พี่เพิงก็เข้ามาหาลำพึงถึงในห้องมาขอความรักกับลำพึงแต่ลำพึงไม่รับรักพี่เพิงจึงไล่ปลุกปั้งลำพึงมาจนลำพึงวิ่งหนีไปถึงบุญเพ็งแทนที่บุญเพ็งจะเข้าข้างลำพึงกลับไปเข้าข้างพี่เพิงด่าว่าลำพึงหาว่าลำพึงนั้นไปให้ท่าให้ทางพี่เพิง หนำซ้ำยังพูดจาก้าวร้าวมาถึงแม่ลำพึงทนไม่ไหวจึงเกิดการตบตีกันจ้ะ
เอาละเอาละแม่พอจะเข้าใจแล้วว่าเรื่องต้นสายปลายเหตุมันเกิดขึ้นเพราะอะไรเอ็งไม่เป็นอะไรใช่ไหมลูก
ลำพึงไม่เป็นไรจ้ะแม่
เป็นอะไรก็ดีแล้วเดี๋ยวแม่จัดการเอง ฉันพอจะเข้าใจแล้ว ว่าเรื่องมันเกิดขึ้นมาจากใคร สำเพ็งเองก็ทำไม่ถูก
ไอ้สำเพ็งที่ไหนล่ะบุญเพ็ง
ขอโทษน้าพูดผิด บุญเพ็งเองก็ทำไม่ถูกต้นเรื่องเกิดมาจากเจ้าเพิงแทนที่จะเข้าข้างลำพึงยังไงยังไงก็เป็นพี่น้องกันกลับไปเห็นเจ้าเพิงซึ่งเป็นคนอื่นดีกว่ายังไงน้าจะขอเตือนสักนิดนึงนะบุญเพ็งทีหลังจะทำอะไรอะหัดคิดหน้าคิดหลังคิดให้มันถูกมันต้องซะก่อน
อะไร แกหูหนวกหรือไงเขาด่าฉันเนี่ยปล่อยเขาด่าฉันได้ยังไงเล่ากูรู้แล้ว นี่ ลำพู
ทำไม
มึงไม่ต้องกล้าดีมาสั่งสอนลูกกูหรอก เอาเวลาไปสั่งสอนลูกมึงนั่น คงจะไปให้ท่าให้ทางผู้ชายสิ ผู้ชายมาถึงได้ขับป้าเอาอย่างเงี้ย ไม่มีผู้ชายหน้าไหนหรอกที่จู่ๆจะมาขอป้าผู้หญิงได้ขนาดนี้ ดูจากกิริยาท่าทาง มันก็คงไม่ต่างจากแม่มันหรอกแม่มันตอแหลยังไงลูกมันคงตอแหลอย่างนั้นแหละ
นี่มึงด่ากูเหรอ
ด่ามาไงดอกมึง
เกิดความ โกลาหลนะครับ เขาบอกกันอย่างที่โบราณกล่าวไว้มีเมียสองต้องห้าม ครอบครัวของคุณแผน